นางสิบสองรกแห่งสายน้ำ ริมฝั่งแม่น้ำสายใสราวกระจกเงาบ้านหลังเล็กๆ ตั้งอยู่ท่ามกลางทิวไผ่เขียวชอุ่มภายในบ้านนั้นหญิงสาวผู้มีนามว่าแม่กำลังตั้งครรภ์ใกล้คลอด ใบหน้าของนางเปี่ยมไปความสุขและความหวังสามีของนางพ่อ คอยดูแลเอาใจใส่ไม่ห่าง ทั้งคู่ต่างเฝ้ารอคอยการมาถึงของสมาชิกใหม่ในครอบครัวด้วยใจระทึก วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงร้องไห้แสนหวานดังขึ้น มันคือเสียงร้องของทารกไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่สองแต่เป็นสิบสอง สิบสองชีวิตน้อยๆ สิบสองดวงใจที่ผลิบานในครรภ์มารดา แม่มองดูลูกๆ สิบสองดวงหน้าที่งามราวกับเทพธิดา น้ำตาแห่งความปิติไหลอาบแก้ม แต่ถึงกระนั้นร่างกายของนางก็อ่อนแอแรง การคลอดที่ยากลำบากทำให้ร่างกายของนางทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว แต่ในใจของนางความรักที่มีต่อลูกๆ สิบสองดวงใจที่เปี่ยมล้น ทำให้ลืมความเจ็บปวดทั้งหมดไปได้ พ่อคอยดูแลทั้งแม่และลูกๆ อย่างไม่ห่างด้วยความรักและความห่วงใย สิบสอง ชีวิตน้อยๆ เติบโตขึ้นท่ามกลางความรักของพ่อและแม่พวกนางงดงาม ดวงตาเป็นประกายราวกับดาว ผิวพรรณขาวผ่อง เส้นผมดำขลับ แต่ละคนมีเสน่ห์แตกต่างกัน บางคนเปี่ยมไปด้วยความอ่อนหวาน บางคนมีจิตใจเข้มแข็ง บางคนฉลาดปราดเปรื่อง แต่ทั้งหมดล้วนมีความรักความผูกพันต่อกันอย่างแน่นแฟ้น วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว สิบสอง พี่น้องเติบโตเป็นสาว ความงามของพวกนางเลื่องลือไปทั่วแคว้นใบหน้าหวานละมุน ดวงตาเป็นประกาย รอยยิ้มที่สดใส เสน่ห์ที่แตกต่างกันของแต่ละให้พ้นทำนางเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆ มากมายแต่พวกนางยังคงซื่อสัตย์ต่อกันและรักใคร่กลมเกลียวเสมอมา แม่คอยดูแลอบรมสั่งสอน พวกนางอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกนางก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันความรักของพี่น้อง สิบสอง คน เป็นสิ่งที่งดงาม และเป็นสิ่งที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างอิจฉา แต่ความสุขนั้นกลับสั้นเกินไปร่างกายของแม่ที่อ่อนแอแรง จากการคลอดลูกหลายคนเริ่มทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าพ่อและลูกๆจะคอยดูแลอย่างดีที่สุด แต่ความเจ็บป่วยก็ค่อยๆ กัดกร่อนร่างกายของนางอย่างช้าๆ นางเริ่มอ่อนเพลีย และไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงใบหน้าที่เคยสดใส เริ่มซีดเซียวทุกคนต่างรู้ว่า เวลาของนางใกล้จะหมดลงแล้ว ความเศร้าโศกเริ่มปกคลุมบ้านหลังเล็กๆ ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เริ่มเงียบลงแทนที่ด้วยความเงียบสงัดและความกังวลใจ ในคืนหนึ่งดวงดาวส่องแสงระยิบระยับแม่ได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความโศกเศร้าของพ่อและลูกๆ สิบสอง พี่น้อง น้ำตาไหลอาบแก้ม พวกนางโอบกอดกันปลอบโยนซึ่งกันและกันความเจ็บปวดและความสูญเสีย ทำให้หัวใจของพวกนางแตกสลายความรักของแม่เป็นสิ่งที่ไม่มีวันลืม รอยยิ้มคำพูดและความอบอุ่น เป็นสิ่งที่พวกนางจะเก็บไว้ในใจตลอดไป แม้ว่าแม่จะจากไปแล้ว แต่ความทรงจำของนางจะยังคงอยู่ และเป็นแรงผลักดันให้พวกนางก้าวต่อไป พ่อเสียใจกับการจากของภรรยา แต่รู้ว่าต้องเข้มแข็งเพื่อลูกๆ สิบสอง คน ท่านดูแลพวกนางอย่างดีที่สุด เท่าที่จะทำได้สอนให้พวกนางเข้มแข็ง และเอาตัวรอดในโลกที่โหดร้าย สิบสอง พี่น้อง สาบานว่าจะรักและดูแลซึ่งกันและตลอดไป พวกนางจะร่วมกันสร้างอนาคต และปกป้องกันและกันเสมอเรื่องราวของนางสิบสองจึงเริ่มต้นขึ้น จากความรักความเสียสละและความผูกพันของครอบครัว ที่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น และความทรงจำที่ไม่มีวันจางหายไป สายน้ำใสราวคริสตัลไหลเอ่ยๆผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ที่นางสิบสองอาศัยอยู่กับพ่อผู้เป็นที่รัก ชีวิตของนางสิบสองแสนสงบสุขราวกับภาพวาดบ้านหลังเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งดอกไม้สีสันสดสดใสสะท้อนภาพแห่งความสุขที่ไม่มีวันจางหายไปจากดวงตาของนางสิบสองทุกเช้าเธอจะตื่นขึ้นมาช่วยพ่อทำงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ เก็บผักสดๆ จากสวนหลังบ้านและช่วยแม่ครัวเฒ่าทำขนมหวานแสนอร่อย รอยยิ้มสดใสของนางสิบสองเป็นเหมือนแสงแดดอ่อนๆ ที่อบอุ่นหัวใจของทุกคนในหมู่บ้าน เวลาส่วนใหญ่ของนางสิบสองมักจะผ่านไปกับการเล่น ซ่อนหาและวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ริมฝั่งแม่น้ำสายใสสะอาดเสียงหัวเราะของเด็กหญิงตัวเล็กๆ คนนี้ดังกังวานไปทั่วหมู่บ้าน เป็นภาพที่ชวนให้ผู้คนต่างยิ้มตาม แต่ความสงบสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อพ่อของนางสิบสองตัดสินใจแต่งงานใหม่กับหญิงสาวผู้หนึ่งที่ชื่อว่าแม่เลี้ยง ข่าวการแต่งงานครั้งนี้แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว หลายคนต่างแสดงความยินดีกับพ่อของนางสิบสองหวังว่าเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่นางสิบสองกลับรู้สึกไม่สบายใจเธอรู้อยู่ลึกๆ ว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล วันแต่งงานมาถึงนางสิบสองชุดผ้าไหมสีฟ้าอ่อนที่พ่อซื้อให้ เธอยืนมองพ่อและแม่เลี้ยงใหม่ด้วยความรู้สึกแปลกๆปนกันระหว่างความหวังและความวิตกกังวล แม่เลี้ยงมีใบหน้าที่สวยงาม แต่ดวงตาของเธอกลับแฝงไปด้วยความเย็นชาราวกับน้ำแข็งที่ละลายยาก หลังจากงานเลี้ยงเสร็จสิ้น นางสิบสองก็ได้รู้จักกับความโหดร้ายของแม่เลี้ยงอย่างแท้จริง แม่เลี้ยงไม่เคยมองนางสิบสองด้วยความเมตตา คำพูดและการกระทำของเธอเปรียบเสมือนมีดที่ค่อยๆ แทงเข้าไปในหัวใจของนางสิบสอง เธอถูกบังคับให้ทำงานบ้านหนักหน่วง หนักกว่าที่เคยทำมาก่อนตั้งแต่เช้ายันค่ำ นางสิบสองต้องทำความสะอาดบ้าน ซักผ้าปรุงอาหารและดูแลสวน แม้กระทั่งเวลาพักผ่อนเธอก็ยังไม่เป็นอิสระ เพราะแม่เลี้ยงมักจะตามมาสั่งงานอยู่ตลอดเวลา นางสิบสองเริ่มเหนื่อยล้าร่างกายของเธอผอมลง ใบหน้าที่เคยสดใสกลับซีดเซียว น้ำตาไหลลงมาอย่างห้ามไม่อยู่ แต่เธอก็ทนหวังว่าสักวันหนึ่ง ทุกอย่างจะดีขึ้น ความหวังที่ริบหรี่เริ่มเลือนหายไปเรื่อยๆ วันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ความทุกข์ทรมานของนางสิบสองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม่เลี้ยงไม่เพียงแต่กลั่นแกล้งทางร่างกายเท่านั้น แต่เธอยังทำร้ายจิตใจของนางสิบสองด้วยคำพูดที่ร้ายกาจ แม่เลี้ยงมักจะดุด่าว่ากล่าวดูถูกเหยียดหยาม และพูดจาทำให้นางสิบสองเสียใจพ่อของนางสิบสองแม้จะเห็นความทุกข์ทรมานของลูกสาว แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้ เพราะถูกแม่เลี้ยงใหม่ควบคุมอยู่หมัด เขาทำได้เพียงแต่เงียบ และปล่อยให้นางสิบสองต้องเผชิญกับความโหดร้ายเพียงลำพัง ความหวังที่เคยมีเริ่มสลายไปทีละน้อย นางสิบสองรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครคอยช่วยเหลือ เธอเริ่มสงสัยว่าจะมีใครช่วยเธอได้หรือไม่ ความมืดคืบคลานเข้ามาปกคลุมหัวใจของเธออย่างช้าๆ แต่ถึงอย่างนั้น นางสิบสองก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอรู้ว่าต้องมีทางออก เธอต้องหาทางเอาชนะความชั่วร้ายที่เข้ามาในชีวิตของเธอให้ได้ การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของนางสิบสองได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว รุ่งอรุณของวันใหม่สาดแสงสีทองอ่อนๆ ลงบนใบหน้าเหนื่อยล้าของนางสิบสองแม้แสงแดดจะอุ่นสบาย แต่หัวใจของนางกลับหนักอึ้งราวกับก้อนหินก้อนใหญ่ตลอดคืนที่ผ่านมา นางสิบสองแทบไม่ได้หลับได้นอน ต้องทำงานบ้านหนักหนาสาหัสทั้งซักล้าง ถูพื้นตักน้ำจนมือและหลังแทบจะไม่ไหว แม่เลี้ยงผู้ใจร้ายยังคงคอยจ้องมองอยู่ห่างๆ ด้วยสายตาเยาะเย้และดูถูก นางสิบสองรู้ดีว่าความทรมานนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ วันนี้ยังคงมีงานหนักรออยู่เบื้องหน้า นางถอนหายใจเฮือกใหญ่ ความหวังริบหรี่ราวกับแสงเทียนที่กำลังจะดับลง แม้ร่างกายจะอ่อนล้าแค่ไหน แต่นางก็ต้องทำต่อๆไปเพื่อความอยู่รอด เพราะนางไม่มีทางเลือกอื่น นางจำต้องอดทนต่อความโหดร้ายของแม่เลี้ยงต่อไป พ่อของนางดูเหมือนจะไม่เห็นหรือไม่สนใจความทุกข์ทรมานของนางเลย ความรู้สึกผิดหวังเข้ามาปกคลุมหัวใจของนางสิบสอง นางเริ่มรู้สึกสิ้นหวังเหมือนไม่มีใครช่วยเหลือ เหมือนนางต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ไปตลอดชีวิต แดดเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ นางสิบสองทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน แม่เลี้ยงคอยสั่งงานนางอย่างไม่ลดละ คำพูดที่ร้ายกาจและการกระทำที่โหดร้าย เป็นสิ่งที่นางสิบสองต้องเผชิญอยู่ทุกวัน บางครั้งแม่เลี้ยงยังสั่งให้นางทำงานที่เกินกำลัง เช่นการหอบหิ้วสิ่งของหนักๆ หรือการทำงานกลางแดดร้อนจัด จนร่างกายแทบจะทรุดลง แต่ไม่ว่านางจะเหนื่อยล้าแค่ไหน ก็ไม่เคยได้ยินคำชมเชยหรือคำปลอบใจจากแม่เลี้ยงเลย มีเพียงแต่คำดุด่าและการดูถูก นางสิบสองรู้สึกเหมือนถูกกดขี่ข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรมน้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ก็ต้องกลั้นน้ำตาไว้ เพราะนางรู้ว่าการร้องไห้จะยิ่งทำให้แม่เลี้ยงสะใจนางกำมือแน่น พยายามหายใจเข้าลึกๆ เพื่อให้มีกำลังใจสู้ต่อไปความหวังริบหรี่ แต่ก็ยังไม่ดับสูญนางเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ความทุกข์ทรมานนี้จะต้องจบลง ขณะที่นางสิบสองกำลังทำงานอยู่ริมลำธาร นางได้พบกับสิ่งที่น่าอัศจรรย์ มีแสงสว่างวาบขึ้นมาจากลำธาร แล้วปรากฏเป็นรูปร่างของหญิงสาวสวยงาม งดงามราวกับเทพธิดาหญิงสาวนั้น ยิ้มให้กับนางสิบสองด้วยความเมตตา และบอกกับนางว่านางเป็นเทพธิดาผู้คุ้มครองผู้ถูกกระทำ เทพธิดาได้มอบสร้อยคอวิเศษให้กับนางสิบสอง บอกว่าสร้อยคอจะช่วยปกป้องและให้กำลังใจนาง นางสิบสองรู้สึกถึงพลังงานอบอุ่นจากสร้อยคอ ความสิ้นหวังค่อยจางหายไปแทนที่ด้วยความหวังใหม่ นางรู้สึกขอบคุณเทพธิดาอย่างสุดซึ้งเทพธิดาบอกให้นางอดทน และสักวันหนึ่งความยุติธรรมจะมาถึงนางสิบสองรับคำและสวมสร้อยคอไว้ รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น ความหวังที่เคยริบหรี่กลับส่องแสงเจิดจ้าอีกครั้ง นางสิบสองกลับไปทำงานต่อด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป แม้ว่าแม่เลี้ยงยังคงรังแกและข่มเหงนางอยู่ แต่นางกลับไม่รู้สึกท้อแท้เหมือนก่อนสร้อยครอยควิเศษคอยให้กำลังใจ และความหวังใหม่ได้จุดประกายขึ้นในใจ นางทำงานด้วยความขยันขันแข็ง และพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แม้จะเหนื่อยล้าแค่ไหน แต่ก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่ดี นางเชื่อมั่นในความยุติธรรม และรอคอยวันที่จะได้พ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ นางสิบสองเริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้น และเริ่มที่จะมองหาทางออกนางรู้ว่า ความหวังยังคงมีอยู่ และนางจะไม่ยอมแพ้นางจะสู้ต่อไป เพื่ออนาคตที่ดีกว่า เพื่อชีวิตที่อิสระ และเพื่อความยุติธรรม ความมุ่งมั่นของนางสิบสองยิ่งทำให้แสงแห่งความหวังส่องสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ แสงสว่างแห่งความหวังเริ่มส่องสว่างขึ้น เมื่อนางสิบสองได้พบกับสมุดเล่มเก่า สมุดเล่มนี้เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุตรเล่าเรื่องราวความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับแม่เลี้ยงผู้ชั่วร้าย แม่เลี้ยงของนางสิบสองไม่ใช่เพียงแค่หญิงใจร้ายธรรมดา แต่เป็นผู้ที่วางแผนลอบสังหารพ่อของนางสิบสองเพื่อแย่งชิงสมบัติและบัลลังก์ ภาพวาดและตัวอักษรโบราณในสมุดเล่มนี้ เผยเห็นแผนการชั่วร้ายที่แม่เลี้ยงวางไว้ นางสิบสองรู้สึกเจ็บปวดและโกรธแค้นปะทุขึ้นมาในใจ เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าความสุขที่เธอได้รับนั้น เป็นเพียงภาพลวงตาที่แม่เลี้ยงสร้างขึ้น ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้จิตใจของนางสิบสองปั่นป่วน เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลง ความรักและความไว้ใจที่เธอมีให้กับแม่เลี้ยงนั้นหายไปสิ้น เหลือเพียงแต่ความแค้นและความปรารถนาที่จะแก้แค้นให้กับพ่อผู้ล่วงลับ ด้วยความช่วยเหลือจากสมุดเล่มเก่านั้น นางสิบสองได้ค้นพบเส้นทางลับที่นำไปสู่ป่าลึก ที่นั่นเธอได้พบกับฤาษีผู้เฒ่าผู้ทรงภูมิปัญญา ฤาษีผู้นี้รู้ความจริงเกี่ยวกับแม่เลี้ยงมาโดยตลอด เขารับรู้ถึงความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวดของนางสิบสอง ฤาษีได้เปิดเผยวิธีการที่จะเอาชนะแม่เลี้ยงและปกป้องตัวเอง เขาได้มอบยาสมุนไพรวิเศษและเคล็ดลับต่างต่างที่จะช่วยให้เธอต่อสู้กับความชั่วร้าย ฤาษีเล่าถึงเรื่องราวในอดีตของแม่เลี้ยง ว่าที่จริงแล้วนางเป็นผู้หญิงที่มีความทะเยอทะยานสูงและเต็มไปด้วยความโลภ เธอใฝ่ฝันอยากจะครอบครองอำนาจและความมั่งคั่ง ฤาษีบอกว่าแม่เลี้ยงมีจุดอ่อน ซึ่งนางสิบสองสามารถใช้มันเพื่อเอาชนะได้ นางสิบสองรู้สึกขอบคุณฤาษีอย่างสุดซึ้ง แสงสว่างแห่งความหวังเริ่มส่องประกายในดวงตาของเธออีกครั้ง นางสิบสองกลับมาที่บ้านด้วยความมุ่งมั่น เธอวางแผนที่จะแก้แค้นแม่เลี้ยงอย่างรอบคอบ เธอจะไม่ทำอย่างหุนหันพลันแล่น เธอใช้ความรู้และยาสมุนไพรวิเศษที่ได้จากฤาษี เธอมองหาโอกาสที่จะเปิดโปงความชั่วร้ายของแม่เลี้ยงต่อหน้าคนทั้งปวง เธอเริ่มจากการรวบรวมหลักฐานต่างๆ เช่นจดหมายลับและวัตถุที่เกี่ยวข้องกับแผนการชั่วร้าย นางสิบสองวางแผนจัดงานเลี้ยงฉลองใหญ่ เพื่อดึงดูดผู้คนและเปิดเผยความจริงต่อหน้าทุกคน เธอใช้ความฉลาดและความรอบคอบวางแผนทุกอย่าง เธอเลือกที่จะไม่ใช้กำลัง แต่เลือกใช้วิธีการที่ชาญฉลาดและเหมาะสม นางสิบสองรู้ว่าการแก้แค้นที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำร้ายร่างกาย แต่เป็นการเปิดโปงความชั่วร้าย และทำให้คนชั่วได้รับโทษสมควร คืนวันงานเลี้ยงนางสิบสองปรากฏตัวในชุดที่งดงาม เธอใช้โอกาสนี้เปิดเผยหลักฐานทั้งหมดต่อหน้าแขกเหรื่อและแม่เลี้ยง ความจริงถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน แผนการชั่วร้ายของแม่เลี้ยงถูกเปิดโปง ผู้คนต่างตะลึงกับความชั่วร้ายของแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงพยายามปฏิเสธ แต่ไม่มีใครเชื่อในที่สุดแม่เลี้ยงก็ถูกจับกุมตัวไป นางสิบสองได้แก้แค้นให้กับพ่อของเธออย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ด้วยความรุนแรง แต่ด้วยความฉลาดและความยุติธรรม แสงสว่างแห่งความหวังได้ส่องสว่างไปทั่วอาณาจักร นางสิบสองได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความดีจะต้องชนะความชั่ว และความจริงจะได้รับการเปิดเผยในที่สุด การเดินทางของนางสิบสองยังไม่จบ แต่เธอได้ก้าวข้ามอุปสรรคสำคัญไปได้แล้ว ด้วยความหวังและความมุ่งมั่น นางสิบสองจะสร้างโลกที่ดีกว่าให้กับผู้คน สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของนางสิบสองขณะที่เธอยืนอยู่ตรงหน้าแม่เลี้ยงผู้ใจร้าย ใบหน้าของแม่เลี้ยงบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น ดวงตาที่เคยเยือกเย็นกลับประกายด้วยความชั่วร้ายแกกล้าดื้อฉัน กล้าขัดคำสั่งฉันแม่เลี้ยงตะโกนเสียงดัง น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังสะท้อนไปทั่วลานบ้าน นางสิบสองยืนนิ่งมือทั้งสองกำแน่น แต่ดวงตาของเธอกลับมั่นคง เธอไม่หวั่นไหวต่อความข่มขู่ของแม่เลี้ยงอีก ต่อไปข้าไม่ได้ทำผิด ข้าเพียงแต่ขอความยุติธรรมนางสิบสองกล่าว น้ำเสียงของเธอราบเรียบแต่หนักแน่น มันคือน้ำเสียงของผู้หญิงที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตนเอง แม่เลี้ยงหัวเราะเยาะความยุติธรรม แกคิดว่าจะมีความยุติธรรมในโลกนี้ได้หรือ ในเมื่อแกเป็นเพียงแค่เด็กสาวตัวเล็กๆ นางสิบสองเงยหน้าขึ้น มองตรงไปยังดวงตาของแม่เลี้ยง หากความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง ข้าจะสร้างมันขึ้นมาเอง คำพูดของนางสิบสองทำให้แม่เลี้ยงถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ เธอไม่เคยคิดว่าเด็กสาวที่ดูอ่อนแอคนนี้จะความกล้าหาญขนาดนี้มาก่อน ความเงียบปกคลุมไปทั่วลานบ้าน เพียงแต่เสียงลมพัดผ่านใบไม้ที่ไหวไปมาเท่านั้น ความเงียบนั้นแตกสลายลงเมื่อแม่เลี้ยงโกรธจัด เธอลุกขึ้นและพุ่งเข้าใส่นางสิบสอง นางสิบสองหลบหลีกอย่างว่องไว มือเล็กๆของเธอกำกระบี่ไม้ไผ่ที่ซ่อนอยู่ใต้ชายผ้า การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น แม่เลี้ยงใช้ความแข็งแรงและประสบการณ์ในการต่อสู้ แต่การเคลื่อนไหวของนางสิบสองนั้นรวดเร็วและแม่นยำ เธอใช้ทักษะการต่อสู้ที่พ่อสอนไว้ หลบหลีกและโจมตีอย่างฉับไว แม้ว่าแม่เลี้ยงจะแข็งแกร่งกว่า แต่ความคล่องตัวของนางสิบสองทำให้แม่เลี้ยงเอาตัวไม่รอด การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เสียงกระบี่ไม้ไผ่กระทบกับพื้นดินดังสนั่น ใบหน้าของแม่เลี้ยงเริ่มมีรอยแผล ความโกรธและความเหนื่อยล้าเริ่มเข้าครอบงำในที่สุด นางสิบสองก็สามารถเอาชนะแม่เลี้ยงได้แม่เลี้ยงล้มลงกับพื้น ร่างกายของเธอสั่นเทา นางสิบสองยืนเหนือแม่เลี้ยงใจของเธอเต้นแรง แต่ใบหน้าของเธอยังคงแสดงออกถึงความสงบ เธอไม่รู้สึกพึงพอใจกับชัยชนะ แต่เธอรู้สึกโล่งใจที่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความยุติธรรมนั้นมีอยู่จริง พ่อของนางสิบสองปรากฏตัวตัวขึ้นเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง เขาเดินเข้ามาหาแม่เลี้ยงใบหน้าของเขาแสดงความผิดหวัง เจ้าทำร้ายลูกของข้าเจ้าจะต้องรับโทษพ่อกล่าว น้ำเสียงของเขาระงับอารมณ์แต่หนักแน่น พ่อไม่ได้ลงโทษแม่เลี้ยงอย่างรุนแรง แต่เขาสั่งให้แม่เลี้ยงออกจากบ้านไป และจะไม่กลับมาอีก แม่เลี้ยงร้องไห้แต่เธอก็ไม่มีทางเลือก เธอต้องยอมรับผลที่ตามมาจากการกระทำของตัวเอง นางสิบสองมองพ่อด้วยความซาบซึ้ง เธอรู้ว่าพ่อรักและปกป้องเธอเสมอ หลังจากแม่เลี้ยงจากไปบรรยากาศในบ้านดูเบาบางลง นางสิบสองรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง เธอก้าวข้ามความเจ็บปวดและความอยุติธรรมที่เคยเผชิญมาได้ ชีวิตใหม่กำลังรออยู่เบื้องหน้า และเธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยความหวังและความเชื่อมั่นในความยุติธรรม นั่นคือเรียนสำคัญที่เธอเรียนรู้จากการต่อสู้ครั้งนี้ บทเรียนที่จะติดตัวเธอไปตลอดชีวิต ดวงอาทิตย์อ่อนโยนสาดแสงลงบนใบหน้าของนางสิบสองพี่น้อง พวกเธอนั่งอยู่รอบๆโต๊ะไม้เล็กๆ ในเรือนหลังใหม่ที่พ่อสร้างขึ้นให้ เรือนหลังนี้ตั้งอยู่ริมลำธารใสสะอาด ต่างจากเรือนหลังเก่าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากและความขมขื่น อากาศอบอุ่นและสดชื่นเสียงน้ำไหลเอื่อยๆ เป็นทำนองเพลงกล่อมให้พวกเธอหลับสบาย นางสิบสองคนต่างมีสีหน้าที่สดใสแจ่มใส แววตาเป็นประกายด้วยความหวังและความสุข หลังจากที่พวกเธอได้พ้นจากเงื้อมมือของแม่เลี้ยงใจร้าย พวกเธอก็ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ได้ทำในสิ่งที่ต้องการ และที่สำคัญที่สุดคือได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พ่อของพวกเธอดูแลอย่างดี ไม่เคยปล่อยให้พวกเธอขาดตกบกพร่อง ท่านคอยปลอบโยนและให้กำลังใจเล่าเรื่องราวต่างๆให้พวกเธอฟัง เพื่อให้พวกเธอเข้าใจถึงคุณค่าของความรัก และความผูกพันในครอบครัว แม่เลี้ยงผู้เป็นต้นเหตุของความทุกข์ยากได้ถูกนำตัวไปรับโทษตามกฎหมาย แต่พ่อก็ได้สอนพวกเธอให้อภัยและมองโลกในแง่ดี เพราะความเกลียดชังจะไม่นำมาซึ่งความสุข นางสิบสองพี่น้องได้เรียนรู้ที่จะก้ามความเจ็บปวดในอดีต และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยหัวใจที่สดใส ทุกวันนางสิบสองพี่น้องจะช่วยกันทำงานบ้านดูแลสวนผักเล็กๆ และเลี้ยงไก่พวกเธอเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบ่งเบาภาระ และมีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกัน ความสามัคคีของพวกเธอเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม พวกเธอไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันอีกเลย แต่ละคนเรียนรู้ที่จะเคารพความคิดเห็นของกันและกัน และยอมรับข้อดีข้อเสียของกันและกัน พวกเธอได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายพอเพียง และมีความสุขกับสิ่งที่ตนเองมี พวกเธอได้เรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับความรักมิตรภาพ และความสำคัญของครอบครัวประสบการณ์ในอดีตได้สอนพวกเธอให้เข้มแข็งอดทน และมีความหวังพวกเธอไม่เคยลืมเรียนจากความทุกข์ยาก แต่พวกเธอเลือกที่จะก้าวต่อไปด้วยความรักและความหวัง ความทรงจำที่เลวร้ายค่อยๆจางหายไปถูกแทนที่ด้วยความสุขและรอยยิ้ม นางสิบสองพี่น้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่เคยเสียใจกับการที่ได้ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว นางสิบสองพี่น้องเติบโตเป็นสาว แต่ละคนมีความสามารถและความถนัดที่แตกต่างกัน พวกเธอใช้ความสามารถของตนเองสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับครอบครัวและชุมชนบางคนมีความสามารถในการทอผ้า บางคนเก่งเรื่องการทำอาหาร บางคนเก่งเรื่องการปลูกพืช พวกเธอใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และช่วยเหลือผู้คนรอบข้าง พวกเธอเป็นที่รักและเคารพของทุกคนในหมู่บ้าน พ่อของพวกเธอรู้สึกภาคภูมิใจในตัวลูกสาวทุกคน ท่านได้เห็นการเติบโตและความเปลี่ยนแปลงของพวกเธอ จากเด็กสาวที่เคยอ่อนแอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง มีความสามารถ และมีจิตใจที่ดีงามนางสิบสองพี่น้องได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้จะเคยเผชิญกับความทุกข์ยาก แต่พวกเธอก็สามารถสร้างอนาคตอันสดใสให้กับตนเองได้ด้วยความรัก ความหวังและความสามัคคีพวกเธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และส่งต่อความรักและความหวังไปยังรุ่นต่อไป นี่คือเรียนแห่งความรักและความหวัง ที่นางสิบสองพี่น้องได้เรียนรู้และนำไปใช้ตลอดชีวิตของพวกเธอ